ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาทำไมโลภูเขาไฟกันนะ ก่อนอื่นเติมน้ำลงไปก่อน ใส่วิญญาณ นมลงไป พระเอกของเรามาแล้ว อะไรนะล่ะ นี่เลย ท็อปปิ้งเฟล็ก เท ท็อปปิ้งเฟล็กซ์ลงไป ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ